สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มมดนะคะ ตอนนี้ แจ๋มมดได้ ถ่ายทำ ภาพบรรยากาศ บริเวณที่นี่ของเมืองลำปางนะคะ บรรยากาศโดยรอบๆว่าบ้านเมืองของลำปาง มีสถานที่ตั้ง แบบ มีอะไรมั่งนะคะ ตอนนี้สบายสบายใจแจ๋มมดก็ มาอยู่ตรงมุมหนึ่งของจังหวัด ลำปาง ข้างเบื้องหน้าของ ข้างหน้าของสบายสบายใจแจ๋มมดตรงนั้นก็คือวัด บุญยวาสวรวิหารเป็นวัดพระอารามหลวงนะคะ เดี๋ยว สบายสบายใจแจ๋มมดจะ ถ่ายบริเวณรอบๆของที่นี่เมืองลำปางให้ทุกคนได้ดูนะคะ มุมด้านนี้ก็เป็นตลาดดอกไม้นะคะภาพบ้านเมืองของ จังหวัดลำปางนะคะ ข้างบนนี่มาก็คือเป็น ตลาดเทศบาลหนึ่ง นะคะบริเวณโดยรอบก็ มีร้านค้าร้านขายอยู่รอบๆนี้นะคะ ข้างหน้านั้นจะเป็น หอพระพุทธนิ พระ โรดัน ตันตรายชัยวัด จตุรทิศนะคะนั่นคือ หอ ของหลวงองค์หลวงพ่อดำ ของเมืองจังหวัดลำปางนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง ด้านโน้นก็จะเป็นศาลหลักเมือง เป็นที่สักการะ กราบไหว้บูชาเป็นศาลหลักชัย ของ ศาลหลักเมืองจังหวัดลำปางนะคะ บริเวณโดยรอบ สถานที่ ตั้งก็จะประมาณนี้นะคะ มองมาด้านมุมนี้ก็สวยสดงดงามมากเลยนะคะพี่น้อง เออจะเป็นสี่แยก ข้างหน้านั่นคือวัดบุญยวาสเป็นพระอารามหลวงนะคะ เรียกว่าแยกหลักเมือง ของเมืองลำปางเลยนะคะ นี่ก็คือตลาดด้านหน้าของศาลหลักเมืองลำปางนะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านขายอยู่ บริเวณ รอบๆนี้นะคะ นี่คือภาพบรรยากาศของที่นี่เมืองลำปางนะคะ ข้างหน้าสุดนั่นก็คือมิวเซียมของเมืองลำปางนะคะ ก็จะมีของขายอยู่ในตลาดหลักเมืองนี่นะคะ ที่ด้านหน้าของศาลหลักเมืองจังหวัดลำปางนะคะพี่น้อง นี่คือที่นี่เมืองลำปางนะคะ มองมุมโดยรวมแล้ว สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะพี่น้อง เห็นลิบๆนู่นก็เป็นอ่า เป็นหอหรือวิหาร อ่าที่ตั้งประดิษฐานของหลวงปู่เกษมเขมโกนะคะ นี่ค่ะ ศาลหลักเมืองนะคะ เป็นรูปแบบ ที่ก่อสร้างด้วยสวยสดงดงาม แบบประยุกต์ล้านนาเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง สบายสบายตายแจ๋มดก็ มาถ่าย ที่นี่เมืองลำปางให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ดูนะคะ ภาพนี้ก็อีกมุมนึงนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ข้างหลังศาลหลักเมืองที่เห็นลิบๆนั่นก็จะเป็นอ่ะ ศาล ลำปางนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นอ่ะ ด้าน ด้านนอกของตลาดเทศบาล หนึ่งตลาดหลักเมือง ตรงนี้จะเป็นประตูที่ห้านะคะ นะคะ เป็นศาลแขวงของจังหวัดลำปางเลยนะคะพี่น้อง นี่ภาพบรรยากาศโดยรวมนะคะของที่นี่เมืองลำปาง นะคะ ตรงนี้เป็น ศูนย์รวม ของ ใจกลางเมืองเลยนะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของที่นี่ เมืองลำปางค่ะ เอาละค่ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอปิดคลิป วิดีโอดูภาพบรรยากาศของที่นี่เมืองลำปาง ที่ มีสถานที่ อันศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายๆที่แล้วก็ภาพบรรยากาศโดยรวมของที่นี่เมืองลำปางนะคะสบายสบายใจแจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้ของ แจ๋มดนะคะ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สบายสบายใจแจ๋มดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มาเชียงรายเหรอมามาเที่ยว